ทุกคนธรรมศาสตร์ยู่บานจอยป็นแบบนี้เพื่ไหมหวยห้องของน้ำงามงามแบบนี้เลยทุกคนธรรมศาสตร์ยู่บานจอยมีหลายแบบมากใาม่ด้ยอันนี <ac> ้บางค่อนก็คิดมันหินแต่วันมันมากหม่เบื่งไ่เพื่อนบรรยากาศอยู่แถวบานจอยจะเป็นแบบนี้เด้อป่าก็กล้วยป่าก็ไม้เพื่อนะอันนี้ก็เป็นแบบนี้อันนี้หวยนามก็เป็นแบบนี้ทุกคนหวย้นามไลมาแตมตามภูเขาสูง อันนี้ก็สิเป็นต้นกล้วยต้นไม้ยังลายสนิทลายอย่างเลยทุกคนเบิ่งสบายดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ซองเจาวแล้ก็ปลาเดี๋ยวมื้อนี้เจ้าก็สิมาเลาะป่าเลาะภูเลาะเขามื้อนี้คือสิมาทางสวนน้ำแม่อยู่สัมมันตนอยู่ห้วยพุ่นระแต่ว่าเจ้าก็สิถ่ายวิวแบบคร่าวๆแบบเมื่อน้ำห้วยให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆเดิมื้อนี้เพราะว่าใจแบบจิ่มมาถ่ายอันอนี้ยก็เมื่อทางสวนจ้อยทางสวนน่ะถ่ายเป็นแนวก็สิบ่ได้มื้อนี้เจ้าก็มีแต่จะต้องถ่ายแบบวิวให้ทุกคนเบิ่งก็พอไป เวลาก็ไป ừ, ทุกคนตอนนี้กัญญาเมื่อเหนื่อยกัญญาเมืก่อนจะหนักหนาอัล่งเอาแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่แบบหากำลังขีออกจากหน้าเขาหว่วยเดียวนี่กลางนาอยู่กลางนาตอนนี้ก็สิบโมงแล้วฮะกัญญาเ,เมื่อพอมวยให้ดเบียดกันอย่างหลายอย่างอยู่กลางนาเนี่ยเหนือยใจให้แห่มาก่อน มันเข้งาง่าอยู่พูดหักเหมือนเขาหวยว่ากันวมันนี่สูง <c oughs> ทั้งเหน็นทังน,นี่ยอนวัวมันมดืดทุกคน อันนี้ก็ชิมือนะนี้เขาห่วยทุกคนนะอันนี้มีต้นมะเขือมะกรอดผอมบ้งมางไหมเครื่องมะกรอดกําลังดอกนะอันนี้บังมีเพลิงลายลายตอมดอกมะกรอตอ,อันนี้เป็นแมนห้วยน้ำทุกคนน้ำใสใสบ้างไหมน้ำโคตรใสเนื้อใจก็ทาให้เมย์มาก,ก่อนเด้ออืมทุกคนให้เมย์มาก,ก่อนใสหยั่งน้ำดัน น้ำใสใสน้ำซื้อซื้ออันนี้ก็จะเข้าหวยทุกคนขาน <c oughs> ม, <c oughs> มน้ำไตขูวฮะอืมน้าใสใสเอ้ไว้เป็นวัดอากาศหนาว แนวถ่ายวิวสวนให้ตามทางเขาๆทุกคนบอกเอาจอยบุฟเย์ยังสักพห้เมตรเปหมดเลยเปะหนามนะ <c oughs> ไ้ผ่าเปยังมาทางสวนทุกคนบอกไงต้นไม,ม้งามงาม ต้นไม้โคตรใหญ่เลยอันนี้เขาห้ยหน่อยเมื่อกี้ห้ยใหญ่เลยเมืกก่อกี้อันนี้คือห้ยหน่อยคันทายมันเนื้อพุ่งงามเลยทุกคนแต่ว่าตอนสู้แล้วบางทือีกจายสิพาทุกคนมาเบิ่งหัวอยู่เนื้อเนือ้อแับมันเป็นป่าลึกเลยทุกเนือ้อป่าแบบมีต้นไม้าลายอะไรต้นไม้ใหญ่กจายสิพาทุกคนมาเลาะเบิง่งโอ้ย หน่าเจ้าก,ก็ใส่อกกรองเทียมาเจ้ากับบุบุบลงน้ำดิกับบุคคลไมมีดอกสัญญาณถ่ายคลิปหลุหนเอาให้ถ่ายคลิปเอาลงยูทูบให้ทุกคนบังวิวอ,อันนี้หวยนำใสใสตอนนี้ก็ยังจะมีมวยปลาอยู่หวยนี่เนาะปลาขลอเนาะนนแถวนี้จะมีปลาลายอยู่เดีเ๋ยนาะ หวยนี่ยังมีปลาลาย,ยทุกคนห้วยน้อยหน่อยแต่ว่ามีปลาลายเวยลามาสอนเอาหูยังมีลายอยู่ปลาน้ำโคตรใสเลยต้นไมน้ตอนนี้มากับเขาเขาอะไรนี่กน,น้ำใสใสอันนี้ดูแมวไปให้แมวมากอที่เก้าเอาเมื่อทางสวนอยู่ในหวย อันนี้สวยแล้วแต่ก็มือทางก็ก้าอน,นีก็มองไข่เพาไงทุกคนต้น,หนใหญ่ใหญ่ต้นหมวงอยู่นในป่าเขาเนในกลางห่วยเลยถ่ายยังบ่ค่อยเก่งแล้วถ่ายชิบมันกระจีบางทีกะซีสั่นบางทีกะไวเกิน หน้ำโคดใส่จะใส่สวยมาใสสิบาทุกคนแบบเขาห่วยเมืเ่อเนื้อคนมาลองถ่ายแถวเนื้อแบบป่าแก่อย่างคงอยู่ตามห่วยงามเลยเนี่ยก็ต้องขึ้นหัวพร้อมเ่ยทุกคนเพราะว่าหัวหล่อมให้ตัวควายไปให้ใหัวควายเข,ข,ข,ขาเมืออ่มอ,อจอยกระยันติน,นเปียกหนามเพราะใส่ทงตีนมันหนาว นี่น้ำหวยไปไปนกัวันอื่นมดนะทุกคนอันนี้ไก่เราส่วนตัวเองแต่อันอย่างพ่อแม่นี่คือส่วนของพี่น้องงันวันนี้ทุกคนน้ำใสใสมันมีปลาพร้อม ปลาผอมไหมอืม,อมทุกคนตอนนี้ข้าวมาในห่วยอีกแบบมันเป็นต้นกล้วยลายลายบุงเมืม่อนไก่ชัดส่วนตัวเองอ่ะอื่ทางลมพุนม่นก็เป็นห่วยลายหมดแต่มันเป่นล่ไปเติมมันไล่เมื่อ เย,ย,ย็นเย็นอยู่ในห้องไปไก่ชัดส่วนตัวเองเลแล้วมีต้นมะก,กุ้งนะทุกคนมะก,กุ้งนี่กำลังกำลังจิซุกละ มีทางปลาอ่อนมีทางปลาแก่มันต้นมะขงอันนี้โคตรต้นสูงเลยทุกคน,นไปเห็นสัมมากือใส่นอกนนนไก่ช็อตส่วนแล้วด้ มีมากันเลยละ่บละบูเล่อันนี้ก็มาฮัดส่วนตัวเองละทุกคนส่วนมันตน้นส่วนมันต้นที่เราจะมาทางมันนี่คือเนี่ยเราจะเลาะตัดตามเครือเขาเครือมนันอย่างมัแบบนแตะมันขึ้นกับเครือมักมนันอย่างพวกเออเครือมันตน้นเครือเขามมนขึ้นตน้นมันต้นแบบนี้ละ่ะแ,แล้วก็เราบักก็กล้วยเนี่ยก็กล้วยอยู่น้นส่วนมันต้นเนี่ยต่เ<ด>นี่ยวก็มาฮอดแล้ว โอเคแล้วทีเด okay. right? ี๋ยเราตัดเข้าเนี่ยนี่มันป่อือตึก็าบบุตบุตเลยป่วยเจ๊วักก็ป่วยก่อนปรมาณนี้อาก็ป่วยหลายหลายบคนทุกคนก็ป่วยโคตรหลายอยู่ให้อยู่ตามตนมันก่อมันตนใจะได้ไปเราวักก็ป่วยพูน้ำไม้ก็ป่วยป่ามาได้ปลูกดอกมันนักออก หันตอนนี้ก็มาหัทเที่ยงละนี่จะเอากลนตะเตียนเนี่ยบอมาเปลี่ยนอันวันนั่นอีกมันควายาหัทเที่ยงนะทุกคนพักผ่อนแป๊บนึ่งทุกคนเดี๋ยวจักหน่อยจ่ากัสีแบบมาทางสวนทางสวนมาสวยมาได้ทะนแห้งที่จ่ยกัสิพาทุกคนแบบเป็นเราบังหวยอยุ้มืัอนี่นเราคนหนึ่หวยมาพุ่น พุ่นมีห่วยมืพุ่นอีกห่วยเลิกได้อยู่พุ่นห่วยแบบต้นไม้ใหญ่อันนี้คือทางกบกวยต่ำต้นมันต้นคนแหม,ม,มทุกคนคลิปนี้จ่ายดีพ่อสัมเดียวที่าทายจ่ยอย่างประทศไทยที่พุน่นให้เบิรงอีกครั้าไ,ได้เมื่อเช้าก็คือต้องปิดคลิปเลยเด้อไปทุกคนตอนเดียวกาแบบทางเส้นมันต้นน้ำหมดแล้วตอนเดียวกัแบบมันหอนเลยไปเจียงนา มืจาสิพาเราห่วยในหนึ่งเรา,าจะไปแต่ทุกคนมือใจ่าบังแตกหมดบาดมดแบบโดนแลเราไปทางมาทางมึงมือแตกหมดเลยไปเบิ่งกันเลยอืมทุกคนเดี๋ยวจ่าสิพาเนาะเลาะเบิ่งต่ำห่วยเบิงบ่งห่วยแถวนี้มีปลาบะเนาะอโอาทุกคนมีปลาลายหลายมั้ยมีปลาลายหลายมั้ยปลาหน่อยยังมีปลาคอเดีย๋ดวยวด้ทุกคนอยู่ต่ำห่วยแบบ นั่นก็มีหูเขาปานโอ้โหจอยสิพาทุกคนเลาะมันเบิ่งตามห่วยเดี๋ยวมันน้ำทางเหิือว่าห่วยอยู่ที่บ้านจอยเป็นจังไงน,นะทุกคนอยากกินน้ำได้แต่ว่าอยากไปผู้จับกล่องห้เดี๋ยวจอยสิเอานี่ก่อนถ่ายทุกคนเบิ่งก่อนแบบตามห่วยห่องแบบทางบ้านจอยแม่จอยกระกลับไปแล้วไปแกงนาส่วนจอยก็ถ่ายคปใไปทุกคนเบิ่งก่อนเบิ่งทุกคนในแถวบ้านจอยนี่แหละโอ้ทุกคนงามแหงต้นกล้วยเบิง่ง ต้นกวยร้า,ายหลายแล้วก็มีน้ำไหลมาตามหัวแบบนี้ปกติจอยก็ไม่เคยมาถ่ายเลยอันนี้เป็นครั้งแรกที่จอยมาถ่ายบนงก็ได้สร้างถ่ายนีย่ถือว่าโคตรงามเลยดิวิวแบบห้วแบบนี้อยักกินน้ำ่าทุกคนแต่ว่าวันนี้บม,มีผู้จับกล่องให้เดี๋ยวเรารจะกินทีเดียวกินน้ำก็กินน้ำหัวนี่แหละมันบ่ได้มีผู้ใดมาถดอกตอนนี้ยังสะอาดอยู่น้อทุกคน มีต้นไมยย้ยาใหญ่พุงมันเป็นป่าแก่ที่แถวนี้ปากอกล้ยน้ำกระสายใสอจอยมากันยังแบบมันลองตีนอย่างปวดโทรมาเลยที่นี่อื่นอย่ามันออโ,อโอ้ทุกคนไหมแถวนี้มูป,ป่ามาจุดหมดเอ้าหั่นเั้ยเดี๋ยวอัน โอ้ห oh, ทุกคนหมูป่ามากินมันต้นของเงินจ้อยหันไแมจ้อยขี้่ามันไปแล้วทำยังมาจุดแถวนี้อีกมือคืดน่าจะมาจุดเมื่อคืนนี่แหละหอยมันเอาเบืงหอยมันก่อนหอยใหญ่พีเนะนะ้อเบืงเลาะเบืงหอยหมูป่าทุกคนทางนี้พอมีหอยโอ้ทางนั้นมีหอยอุ้ยห,หอยใหญ่อ,อยู่ด้ยหอยมันนี่หอยทอย,อยตีนหมูพงะนะ่ หอยใหญ่อยูุ่ mm. ขึ้นมาหน่นบวะหอยมันขึ้นแบพุุนหูนี่หมูปลามากินมักมันตุนเลยทุกคนกินมักมันตนทีพอแม่เกดปลูกไว้นี่คิดว่าผมมีหอยมันลงห่วยสดอกประไทศไทยอยู่นี่หอยมันเลาะต่ำหัวมันเลาะมาขึ้นนี่นดนนได้หอยหมกปลาเทอานี้หอยสิเลาะนำาัถ่ายวิวเด้ มึงมุกป่ามาจุดมาเขียนแถวนี้เมื่อคืนนี่แหละมุกป่ามาจุดหอยยังไม่ใหม่พัไงไหมแถวนี้โหนุชมึงยังเปียกแบบน่าจาจุดเมื่อคืนนี่แหละหอยมุกป่าจุดพัไงไหมเปล่าคิดว่ามันบ้มมาแล้วสต๊อกเพราะว่ากรรมาทางส่วนมันตุ่นแบบยังพวกนี้หมด ตอบามุป,ป่าบันยังมาแต่สุดท้ายก็ยังมาจุดคือเกาเอาใจค่อยๆมิดมือทุกคนเผื่อเจนหมูป,ป่ากินเปียกน้ำ้วยแบบนี้ มันแต่เสียงตน้นนกหงแต่หย่านอยู่ได้ทุกคนมากคนเดียวหย่านจะไม่มุกปลาใหญ่ <c oughs> มมนหอยมันจุดมา่อคืนนี่บ้างเปลือหอยมูกปลาจุดโอ้ จอยกะจิมิดเดี๋ยวทุกคนหย่านมูป,ป่าไหมโอ้ทุกคนบางต้นไม้ใหญ่ใหญ่นีน่ต้น,มน,ตนยยไม้กับต้นใหญ่ใหญ่เขาจะค่อยค่อยย่างมาเป็นนี่แล้วหย่านมูป่าคิดแต่ว่ามันไปยังมาแล่สะสุดทักเมื่อคืน อทุกคนวะจอยสิ้อ้าเหมือเลาะบึงยิ้มนี่กับผมเลยไมาตึงก้วยทุกคนอืมมะก,กุหงคุณมีมะกุหงพรอี่ก็ส่วนมันตน้นคือกันส่วนมันต้นพราแม่จอยจะปิก่ายเผื่อเขาปลูกอยู่วันนี้โอ้นี่นี่โอ้ตันกโอ้ตันกบินมานำหวย ยินแต่เสียงต้นนกหองทุกคนจอยกระทังมาทงางหยานะ่ยเพราะว่าเห็นหอยมุกป,ป่าปกติมาบนมีหอยมุกป,ป่ากับปฏิยานเดี่ยนามาไทายซิดเนะี่ยมีหอยมุกป,ป่าเนะี่ยก็เลยยานนิดนึงแต่ก็มาถ่ายเพื่อให้ทุกคนิ่งบรรยากาศแถวบ้านจอยเป็นจังได่แม่ทุกคนต้นใหม่ก็มีแต่ต้นใหญ่ใหญ่ปลาแก่เดี่ยน อันนี้คือทางเมื่อดินี่ทุกคน,กคนมอไงต้นไม้โอ้โหโคตรใหญ่เลยวันนั้นปลาแก่มูงไหมต้นไม้ใหญ่หากจอยจะพาเลาะเหมือนเนื้อน้อยหนึ่งเราจ้ากับกับเตอรทุกคนเพราะว่าจอยกระยานอยู่ ด้นเรได้จับบ่ได้มาผีแต่ก่อนตอนจอ,อยังบ่กเป็นจอบบัณฑิไปอยู่ในเมืองจ้าก็อยู่แต่หัวอยู่แต่ผีแหละแต่เดี๋ยวนี้ด้นเราบัได้มากันเลยแบบเป็นตแฝกหยาน,นี่นี่ห้ยนามลายมาถึงสี่ละทุกคนมาทุกคนกคลิปอันนี้จ้าก็สิด้พอสวัสดีก่อนทุกคนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหนาเด้อ แบบคลิปต้นนี้จ่าก็จะได้ถ่ายข้าวๆให้ทุกคนเบิ่งแบบแถวนี้ก็พอเดี๋ยวมื้อหน้าจา่าจะถ่ายมื้อเนื้อพึ่นมือเนื้อพึ่นแห้งงามเลยทุกคนแยงแบบเป็นธรมรมชาติดีสุดๆเลยแต่ว่ามื้อนี้จ่าแบบกะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วสิไปกินข้าวเขสวยแน่แล้วทีก็สิไปเวียกต่ออีกอย่างจ่าก,ก็ย่านๆานเนี่ยม้อนี้มาคนเดียวย่านแบบหมู่ป่านี่แหละเห็นแต่หอยมันย่านมันสิโผล่มาตอนไหนบู๊ดเลยเดี๋ยวจา่าจะไปแข้งหน้าก่อนเด้อหวังแล้วก็บปบายบ,าย,บายพบกันใหม่เด้อบ๊ายบาย